สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 310 จัดกิจกรรมตรวจความพร้อม และซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ณ บริเวณสนามกีฬาค่ายวชิรปราการ โดยมีนายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และพลตรีผดุง ยิ่งไพบูลย์สุข ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 เป็นประธานในพิธี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดจากอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดตาก ตลอดจนให้หน่วยงานต่างๆ รับทราบแนวทางการเตรียมการประสานการปฏิบัติ บทบาท ภารกิจ อำนาจหน้าที่ โดยทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ ยานพาหนะ เครื่องมือ อุปกรณ์ เตรียมพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในทุกพื้นที่เมื่อเกิดภัยพิบัติ สำหรับการซ้อมแผนได้มีการบูรณาการร่วมจากทุกภาคส่วน โดยจำลองสถานการณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในลักษณะต่างๆ ได้แก่ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุทกภัย การค้นหาผู้ประสบภัยจากการจมน้ำ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากดินโคลนถล่ม และการทดสอบระบบบัญชาการการติดต่อสื่อสาร จังหวัดตากมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงที่อาจเกิดอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม ซึ่งในช่วงฤดูฝน พื้นที่จังหวัดตาก โดยเฉพาะ 5 อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตก ได้แก่ อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด อำเภอพบพระ อำเภอท่าสองยาง และอำเภออุ้มผาง จะมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมและดินโคลนถล่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจึงสั่งการให้นายอำเภอทุกอำเภอ รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เฝ้าติดตามสถานการณ์ และฟังพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่อง พร้อมแจ้งเตือนให้ประชาชนได้รับทราบสถานการณ์ทุกระยะ เพื่อเป็นการป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น